คุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรสาครกันบ้างค่ะ วันนี้ค่ะเรามีคลิปวิดีโอจากทางสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร ลงพื้นที่ไปพบปะกับเกษตรกรอยู่ที่ตำบลโคกขาม ถ่ายทำการทำนาเกลือส่งเข้ามาให้กับรายการทุกทิศทั่วไทยเราโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับเห็นว่าปีนี้ชาวนาเกลือยิ้มกันได้เพราะว่าราคาเกลือพุ่งเกือบเท่าตัวคุณผู้ชมมันเป็นผลมาจากช่วงปลายปีที่ผ่านมาที่ฝนค่อนข้างจะตกนะครับทำให้ผลผลิตได้น้อยราคาก็เลยขยับสูงตามครับ ช่วงเวลานี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมเป็นช่วงที่เริ่มทยอยเก็บผลผลิตนาเกลือเพื่อส่งขายกันได้แล้วนะครับหลังจากที่ทำนาเกลือมาครบ ยี่สิบ แดดนะครับก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวอย่างพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของคุณลุงเลอพงษ์จันทองชาวบ้านตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับเริ่มทำนาเกลือกันตั้งแต่ตุลาคมปลายปีที่ผ่านมาครับเวลาเขามาเก็บเกลือช่วงนี้ก็ใช้เครื่องมือตีเกลือแยกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเขาเรียกว่าอีรุนแล้วก็ในการดันเกลือแบบนี้ด้วยก็ทำให้เป็นกองๆเอาไว้แล้วก็ค่อยๆขนย้ายเข้าไปไว้ในยุ้งเกลือส่วนขั้นตอนทำนาเกลือต้องอาศัยเวลาสักประมาณสี่เดือนนะครับคุณผู้ชมเริ่มจากตุลาปลายปลายช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับแล้วก็มาเก็บผลผลิตช่วงมกราคมยาวจนถึงพฤษภาคมได้เลยครับ
ลุงเลอพงศ์บอกว่าพื้นที่ สี่สิบ ไร่สำหรับทำนาเกลือเนี่ยจะมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นการทำนาตามขั้นตอนต่างๆค่ะ ก็จะมีพื้นที่นาตาก พื้นที่นารองเชื้อ และพื้นที่เหลือสำหรับการทำนาเกลือจริงๆอยู่ หก ไร่ค่ะ สามารถที่จะผลิตเกลือได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เกวียน ซึ่งตัวลุงพงษ์เองค่ะ บอกว่าการทำนาเกลือเนี่ยก็เป็นทั้งอาชีพด้วย แล้วก็เป็นวิถีชีวิตค่ะ โดยทำมานาน ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ เพราะว่าพื้นที่ติดกับชายทะเลทำนาเกลือมาเป็นรุ่นที่สาม ลุงเลอพงษ์เองค่ะ ก็ยังเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านสหกรณ์หมู่สาม ตำบลโคกขาม ปัจจุบันเนี่ยเห็นบอกว่ามีสมาชิกกลุ่มเกษตรกรทำนาเกลือทั้งหมด สี่สิบแปด ราย พื้นที่พันกว่าไร่ค่ะ ตอนนี้ก็เน้นการผลิตให้ได้คุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี ค่ะ
ในพื้นที่ของเราเนี่ย ได้รับ การ ได้รับการพิจารณาแล้วนะครับแล้วก็ได้รับ หนังสือรับรองแล้วว่าเราทำเกลือให้มีคุณภาพอยู่ จำนวนสามราย นะครับขณะนี้เราได้สามรายแล้วแล้วก็ปีเนี้ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเราก็สมัครเพิ่มเติมไว้อีกประมาณสิบรายเอาคิดว่าประมาณ เจ็ด หก เจ็ดปีเนี่ยคิดว่าแกป หรือว่า จี เอ พี หรือว่าการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีเนี่ย น่าจะครบทุกครัวเรือน นะครับเพราะว่าถ้าเราได้หนังสือรับรองแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ ก็คือเวลาคนซื้อมาเนี่ยเขาจะ ดูว่าเกลือของเรามีคุณภาพหรือไม่อย่างไร เพราะการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่หนึ่งยุ้งฉางเก็บเกลือต้องมีคุณภาพ ป้องกันนก ไม่ให้เข้าไปทำรังในยุ้งได้ป้องกันหนูไม่ให้เข้าไปสู่กระบวนการที่ทำให้เกิดเชื้อโรคหรือว่าเกิดสกปรกได้
ส่วนราคาเกลือปีนี้นะครับคุณผู้ชมต่างจากปีที่แล้วสูงเกือบเท่าตัวครับปีก่อนขายได้เกวียนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทแต่ปีนี้ราคาเกวียนละ สามพันห้าร้อย บาทที่ราคาดีแบบนี้เพราะว่าฝนตกเยอะคุณผู้ชมก็เลยได้ผลผลิตน้อยพอผลผลิตน้อยครับเป็นที่ต้องการมากราคาก็เลยสูงตามส่วนกลุ่มลูกค้ามีทั่วทุกภาคเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เกลือที่จะเอาไปใช้งานเขาก็จะต้องมีการตากแดดตามระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็เลือกไปใช้งานที่ต่างกันไปครับ
ค่ะสำหรับเกลือที่จะนำมาใช้ในการทำอาหารเนี่ยจะใช้เวลาในการผลิตหรือว่าตากอยู่ประมาณ ยี่สิบ แดดค่ะ แต่ถ้าจะต้องใช้เวลาในการตาก ยี่สิบห้า แดดเนี่ยก็จะเป็นเกลือที่จะนำไปใช้ในทางการแพทย์ และเห็นบอกว่าชาวนาเกลือที่สมุทรสาครเนี่ยจะประกอบพิธีแรกนาเกลือค่ะ ซึ่งก็จะจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปีค่ะ